เสียนเสียนรีบเข้ามาเร็ว
อาชัย
ฮะ
พ่อฉันกลายเป็นผีดิบไปแล้ว แบบนี้จะทำยังไงดี
ไม่เป็นไรเซียนเซียนอาจารย์จะต้องมีวิธีแน่ เซียนเซียน
อ้าว
ฉันจะไปล่อเขาออกไปนะ
นายระวังหน่อยนะ
ได้ พ่อพ่อตาครับว่า
พ่อ อาชัย นายไม่เป็นอะไรนะ
พูด
ฮะ ฮะ
หัวหน้าครับคนที่แจ้งความบอกมาว่าผีดิบเคยปรากฏตัวอยู่แถวนี้ด้วยครับ
โอ้ยนายนี่ทุกวันเลยนะให้ฉันหยุดพักบ้างได้ไหมเนี่ย
หัวหน้าผีดิบตัวนั้นมันน่ากลัวมากเลยนะครับ
เฮ้ยก็แค่ผีดิบกระจอกกระจอกตัวหนึ่งค้นหา หาตัวผีดิบให้เจอค้นหาให้ไว ถึงผีดิบจะน่ากลัวและแข็งแกร่งแต่มามาอาละวาดในขอบเขตการดูแลของฉันเนี่ย ต่อให้ผีดิบไปแข็งแกร่งแค่ไหนแต่ก็แกร่งไม่สู้ปืนพกฉันหรอก ถ้ามาอาละวาดอีกแล้วก็ฉันจะยิงปะปะปะปิ้วมาซะเลยทั้งวันเอาให้พรุนไปตะแกรงเลย
ครับ
เฮ้ย ฮะ สะกิดอะไรนักหนาดูนะ
ฟาร์มพิกาบ
สุราชาหัวเจิง
พวกเราอย่าเพิ่งออกไปนะ
โอ้ครับ นี่เร็วเข้ารีบมาเร็ว
ไปไป
คนตายมาถึงแล้วร่างกายสมบูรณ์ดีขอเชิญให้ผู้เป็นเจ้าของปรากฏตัว
สหายนักพจน์ พวกเจ้าบำเพ็ญเต๋านิกายไหน
รับเงินคนย้ายศพส่งคนกลับบ้านเกิด
เดี๋ยวจะมีการแสดงสนุกๆให้ดูด้วยละ <laughs> คอยดูแล้วกันเนี่ย
บำเพ็ญตบะเช่นนี้ต่ำช้าไร้คุณธรรมเฮ้ย เฮ้ย
มาทำลายการค้าขายของข้าไม่รู้ความร้ายกาจของผีดิบซะแล้ว
เช่นนั้นก็คงต้องให้ชี้แนะหน่อยเฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
ไว้ชีวิตด้วยเลิกซ้อมเถอะ
โอ้
ไว้ชีวิตด้วย
เฮ้ยเอา โอ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ยังคิดจะหนีอีกหรือ
อ่ะ โอ้ย
เฮ้ย
อ่าโอ้โอ้โอ้
ฮะ ไม่เอาเงินแล้วหรือฮะ
ไม่เอาไม่เอาแล้วเราแค่ขโมยศพไปขายไม่ได้ทำเรื่องไร้คุณธรรมพวงนั่นเลยนะ
ศพแบบนี้ยังมีอีกไหม
มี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 
อือหือโอ้ย
หัวหน้าตรวจสอบแล้วนั่นคือกลุ่มโจรขโมยศพพวกมันขโมยศพพวกนี้จากสุสานกระจัดกระจายนอกตำบล
เออเออเออ
และผู้ตายเคยถูกแจ้งหายกับกรมปกครองในช่วงนี้ทั้งนั้น
ให้ฉันดูหน่อย
เออตัวเออคุณมาแล้วเหรอ
พวกคุณดูสิ ที่คอของผู้ตายมีรูเข็มอยู่ คงเป็นร่องรอยที่หลงเหลือจากการฉีดยาชา ถ้าฉันคาดเดาไม่ผิด ฆาตกรทำเพื่อให้ได้เลือดมากขึ้นที่หลอดเลือดแดงต้นขาของผู้ตายทุกคนน่าจะมีรอยแผลกันหมด
จงใจแกล้งทำเป็นผีดิบ ฆาตกรเป็นคน
ในที่สุดท่านก็เข้าใจ
พวกมันขโมยศพนายท่านเหรินไปก่อน จากนั้นก็ใช้หน้าเขาไปโจมตีบาร์ เป้าหมายก็เพื่อสร้างสถานการณ์ให้พวกเราเชื่อว่าบนโลกนี้มีผีดิบอยู่ อยากหลอกให้เรากลัวฉันชาวว่าซานไม่เคยกลัว
เกลือทะเลเม็ดฝูโซ่
ฉันจำได้ว่าตอนเรียนหมอที่หนานหยางเคยได้ยินว่ามีโรคชนิดหนึ่งชื่อว่าโรคผีดูดเลือด โรคนี้ไม่มียารักษา ผู้ป่วยทำได้แค่ใช้เลือดเพื่อเสริมสร้างเม็ดเลือดแดงรักษาชีวิตไว้ เกี่ยวกับโรคนี้ฉันจะรีบไปศึกษาดู บางทีอาจจะช่วยคุณได้บ้าง
ครั้งนี้โชคดีที่มีคุณอยู่ขอบคุณนะ
ฉันไม่ได้ทำเพื่อให้คุณมาขอบคุณ วิธีการของอีกฝ่ายโหดเหี้ยมมากคุณต้องระวังให้ดีนะ
ไม่ต้องห่วง คุณกลับมาตั้งนานแล้วผมยังไม่ทันได้ถามสักที ทำไมตอนนั้นคุณถึงไปโดยไม่ลาเลย
ตอนนั้นฉันทำเพื่อ คุณมักจะเอาแต่คิดถึงเรื่องในตอนนั้น ก็ได้ ตอนนี้ฉันก็อยากถาม จิ๋วเฟิง คุณไม่อยากรู้เลยเหรอว่า ทำไมฉันถึงกลับมาตอนนี้
ผมผม
โรงพยาบาลเจิ้งหยวน
ถึงแล้ว คุณกลับเถอะ
โรงพยาบาลเจิ้งหยวน
ขนมอร่อยมาก <laughs>
โรงพยาบาลเจิ้งหยวน
คิดจะสู้กับอาจารย์ข้าหรือ
ลุงจิว
คุณไม่อยากรู้เลยเหรอ ทำไมฉันถึงกลับมาตอนนี้ ขนมอร่อยมาก
แผนที่ เตรียมธูป ผ้ายัน
เมื่อคืน มีคนเห็นคนท่าทางแปลกๆคนหนึ่งออกมาจากโรงพยาบาลเจิ้งหยวน สีหน้าดูไม่ปกติร่างเต็มไปด้วยเลือด ไปทางอ่าวอู้เจีย
อ้าวอูเจีย หัวหน้าเฉาหัวหน้าเฉา เราหาตัวฆาตกรเจอแล้วเราแค่คุณส่งทหารไป
นี่เป็นคดีใหญ่ที่มีชีวิตหลายสิบคนเกี่ยวข้อง
กรมปกครองมีทหารไม่กี่คนถ้าตายไปอีกสักสองสามคนต่อไปใครจะดูแลกรมปกครอง
แล้วผู้ตายเหล่านั้นจะไม่สนใจเหรอ
หัวหน้าเฉามีคนตายไปเยอะขนาดนี้แล้วตอนนี้ความปลอดภัยของทั้งเมืองขึ้นอยู่กับคุณขอแค่คุณส่งทหารไปฉันยินดีให้สมบัติทั้งหมดของตระกูลเหลิน
เฮ้ยไม่ต้องไปขอร้องเขาหรอกเราไปกันเองเถอะ เฮ้ย
ว่านซาน <laughs> ฉันคิดว่าคุณไม่ใช่คนขี้ขลาดนะ
อืม เธอว่าโจรตระกูลเหรินมีสมบัติเท่าไหร่
เจ้าเป็นใครกันแน่
เจ้าเก่งดีนี่ แม้แต่ที่นี่ก็ยังหาเจอเนอะ
ความแค้นทั้งหมด คิดบัญชีพร้อมกันวันนี้เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อย่า
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เจ้าเองหรือ
งงนะสิข้าก็งงเหมือนกัน ทุกคนล้วนอยู่ในตำบลเหรินเจียกินข้าวบนโต๊ะใหญ่นี่เจ้ากินของข้าข้าก็กินของเจ้า เจ้าถีบข้าบ้างข้าเหยียบเจ้าหน่อยแต่เจ้าก็ยังจะล้มโต๊ะให้ได้ทำลายแผนการข้าเจ้าต้องชดใช้
กฎแห่งฟ้ารู้แจ้งไม่ว่าเจ้าจะซ่อนไว้ดีแค่ไหนก็หนีไม่พ้น
เออเออกฎแห่งฟ้ารู้แจ้ง ถ้าหากศิษย์เจ้าต้องใช้เลือดรักษาชีวิตไว้ เจ้าจะเลือกอย่างไรพูดสิ
อาจารย์
อาจารย์
เย้ย
ย่า
เฮ้ยจุดยอ ยา
ลุงจิ้ว
ยา
ไม่เป็นไรใช่ไหม
เฮ้ยจ้า เฮ้ยจุดยอยาจุดยาเออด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 อ อาเออดอ
ฮะ ลุย <laughs> เฮ้ยดูสิว่าวันนี้ฉันจะยิงพวกแกไหม
ทุกคนที่รู้ความลับต้องตายให้หมด
ผู้เซิงอาชัยนี่จับมันไว้
ฮะ ยี่ ยี่
ลุยเข้าไปเลย <laughs> การต่อสู้นี้ต้องขอบคุณฉันเฉาว่าสาร ในที่สุดคนร้ายก็ถูกประหารไปรายงานซะเขียนหัวข้อว่าผู้บัญชาการสุดกล้าเอาชนะนักพรตชั่วอย่างไม่เกรงกลัวเพื่อรักษาความสงบสุขแก่ประชาชน <laughs> เฮ้ย
เฮ้ยตกใจแทบแย่เนี่ยเฮ้ย
<laughs> จะหายว้ายเฮ้ยเฮ้ยอะไรกันเนี่ย
โอ้ยเจ็บ
แย่แล้วเขาจุดปืนใหญ่แล้วอ่ะ
อะไร อะไร เฮ้ย
เฮ้ย